ลงไรยัง
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณ
ลงแล้วขึ้นเลยป้าในบ้าน
เอฟซีช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ
ไม่ไม่ไม่จะบอกอะไร
อะไรนะ
อ่า
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
พวกที่มา
กลับใช่ไหมกลับบ้าน
นี่นะคะ
เปล่า
วันนี้ป้าอรก็ยังไม่ได้กลับนะคะยังไม่ได้กลับนะคะ
ยังไม่กลับปอนอยู่ด้วยกันก่อน
ยังไม่ได้กลับ
ยังไม่กลับแต่อยู่ด้วยกันก่อน
ก็จะช่วยนะคะ ช่วยคุณย่านะคะ
จะมีรู้ปะเนี่ยมันนอนเนี่ย
มัด ธูปเนาะค่ะเนาะธูป
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ อันนี้ก็มาอยู่กับป้าออนนะคะ แล้วก็ป้าไทยบ้านนะคะ อยู่เป็นเพื่อนกันเนาะเป็นยาม
นี่นะคะ
ไอ้ที่บอกอะ
ยามนะ
ผมอยู่กันเดือนกับย่าอาชีพวันนี้เลย
ก็วันนี้ก็มัดนะคะ
<laughs> จ้า
มัดธูป
เอามามา
ย่าพูดใช่ไหม
นี่นะธูป
ไม่ไม่ปูเนี่ยเอาผ้าไม่ปูแล้วอ่ะหรือว่าหนาวบ่
เอาเอาผ้าแพรนะคะรอง
ไม่
เอาผ้าเพลองแล้วนี่ผ้า
รองแล้วนะคะเนี่ยค่ะ
ย่าต้องเอาผ้ามา
นี่ค่ะ ผ้าแพรรองนะคะเนี่ยค่ะ
ทั้งผ้าทั้งเสื้อแขนยาวย่าหนาวอ้าว
วันนี้ก็ป้าออนก็
เพราะว่าเราก็ใส่นี่ไว้
อ่าอ่าใช่เอาเอาเอาละเอาเอาอันนี้มาแต่ขึ้นเพราะก็ใส่หมวกสีแดงที่ป้าไทยบ้าน
มาช่วยนะคะช่วย นี่นะคะ
เดินมาก็ไม่หมด
ค่ะ เพื่อที่จะเตรียมใส่ใส่ธูป
<laughs> ค่ะ แล้วตอนนี้ก็รอรอป้าดา
เรามัดเสร็จนะคะ เรามัดเสร็จเราก็
ดามาทีหลัง
ค่ะ
จะใส่ถาดนะ
เลย
เด็กหญิงดาด้านะคะ
คะนี่ค่ะ
ช้ากว่ากว่าเพื่อน เด็กหญิงดาด้า <laughs> อ่ะเราก็
สาธุสั่นเลยนะ เออมันคือฝัน
มาแต่เจอไป
คือกับแก๊ส
โอ้
คือตะเกียบมาบ่
จับกลุ่มเสวนาครับ
อันนี้ลงท่าแล้ว
นำทีมโดยย่าอาชีพประท้วงนะครับ
อ่าจ้ามามาทีมสวเอสไ
อุ้ย ถ้าถ้าเป็นทีมสวผมขอผ่านในระยะ
ยาม <laughs> ผ่านเลย
เออ
ผ่านเลยทีมสว
เดี๋ยวมาดูของอย่างหนึ่งก่อนนะครับ
เราเอาผ้าปูมา
มีคนเก็บให้ไหม
บ้านม่วง
นี่ครับ
อ้าวอ้าว ไม่บอกไม่บอก
ไอ้ที่บ้านเก็บยืนบ่ ไอ้ที่บ้าน
ฮะ
ไอ้กองเนี่ย
เก็บกล่อง
เออ
ยังไม่ได้เก็บเลย
อำเภอวานอนก็เจริญนะ
ไม่เก็บอ่ะ
เอามาไว้นี่ก็ได้ไม่ใช้ไม่ต้องเก็บหรอก
นะ
ไม่ได้
เจริญอำเภอวานอนเขาใหญ่
เอาไปไว้ที่นี่ที่เดียว
เจริญกว่าแถวบ้านเราอีก
อืม เขาใหญ่กว่าอำเภอเราอำเภอเรามันกันดารเนาะ
อืม ไลฟ์สุดเลยเดิน
อืม
ของสำคัญ
สอง สามสี่
ค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวปานกกอกนะคะ
เอาไปใส่ล่ะ
จะเบิ่งอยู่บ่ลุงขึ้นไลน์นะตอนนี้นะ
<laughs> อยู่ดอกด้วยล่ะ
ตู้ไปใส่
<laughs>
ลุงคืออะไรเราจะมีคนดูเยอะ
บอกอ่ะลุงขึ้นไลน์แล้วก็เออลุงขึ้นไลน์แล้วก็เลยของย่าก็เลยลงว่าได้
ไปที่บ้าน
มาไทยบ้าน
เดียวลง
จ้า
เพราะว่า เอฟ ซี จะเข้าไปดูลุงหม่ด
ใช
ตู้ไปใส่
เป็นกำลังใจให้ลุงไม่เป็นไรแล้วก็
ฮะ
ตู้ไปใส่
กำลังใจให้ลุง
ทูบ
เออ
<laughs> อะเลอ
ป้าป้าออนนับบอกก็คือหลีตางั้น
เขามัดกันอยู่ตรงนี้เมื่อกลางวัน
ค่ะ เก้า
หาอะไร
รูปอะไร
ตู้
ทูบ ตู้
ตู้
โอ้นี่ไงตู้นี่
เปิดไม่ใช่บ้าน
หนูก็บอกว่าอยู่นี่อยู่นี่
เจ้าบอกว่าเขามัดกันอยู่นี่
หนูได้ยินตู้ไปครั้งแรกหนูบอกว่าตู้อยู่นี่
โอ้ยผมที่ไปถามไม่ทูบผมไม่เคยห่วงหรอกทูบนะผมไม่เคยห่วงทูบเทียนเลย
ไม่ที่แรกหนูก็บอกแล้วว่าตู้อยู่นี่
ผมห่วงอยู่ตู้นี่ตู้เดียว
มาบอกว่าตู้ตู้เขาบ้านก็กลางวันอยู่
ไม่ตู้
ผมห่วงอยู่ตู้
นี่
เขามัดกันอยู่นี่ยายไทยบ้านเราพูดจริงๆแบบคณะก็เลยถามว่า
เดียว
โอ้
อะไร
คุณชัย
เออ
ก็เลยถาม
เบาๆเอฟซีป้าออนตกใจนะเนี่ย
ว่าตรงนี้เอาไว้ตรงไหนดีเนาะ
ไม่
เอา
ได้ยินเสียงคุณชัยเนี่ยเอฟซีป้าออนตกใจนะ
ที่แรกเขาว่าตู้ตู้แล้วก็บอกว่าตู้อยู่นี่
คือว่าพากันไหลสุด
เอา
อ้าวภาษาปานไหล
กำลังจะไลฟ์ เพิ่งจะไลฟ์แหละ
ไม่ได้ไหลสุดเอาไว้มอง ตรงไฟตรงนี้ไม่ต้องดับแล้วยามกลางคืนอ่ะ
ใช่ไม่ได้ดับ
จ้านั่น
ใช่แต่เมื่อ
เลย
แหละเมื่อคืน
คืนนี้ใครดับ
ป้าดา
เห็นดับ สองคืนแล้วนะไม่ต้องดับไม่ต้องดับ
เดด้า ย่ากลัวไฟดับนี่แหละ
นี่ พี่ชัย
เขาก็เลยบอกให้ย่าเปิดมาเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวพลาชุดนี้นอนนี่มีชุดแม่ออฟมาต่อ
อืม อ่าใช่
เขาอยู่กันจนดึกไม่ต้องเก็บหรอก
ชัวร์นะ
เออชัวร์
ไม่ไม่ไม่เก็บเลย
ถ้าหาย
เก็บ
เก็บเลย
ล่ะ
เลยเก็บ
เก็บเลยเก็บ
ถ้า
เลยแอด
เลย
หายใครจะรับผิดชอบครับ
ชัย อย่าไปเชื่อกลางคืนไม่มีใครมาใส่
ก็จะมาโทษย่านี่แหละเพราะว่า
ถามว่า
หรอก
ย่านอนเฝ้า
เงินเดือนจะพอจ่ายไหมเนี่ยเงินเดือนเนี่ยเงินเดือนนึงจะพอจ่าย
เออไม่
อ่าดี
ค่าในตู้ไหม
เอาเลยเอาเก็บเลยเพราะว่า
ๆเก็บเลย
เขาจะโทษย่านะเพราะว่าย่านอน
น่า
พอยิ่งอยากให้เก็บเลย
แต่ถ้าย่านะรับผิดชอบได้อยู่เพราะยังไงก็คุ้ม
โอ้ย
อยากน้ำตาเล็ดแล้ว
ไม่ได้อะ
อันนี้หนักเลยเหรอ
เว้ย
อ่าเก็บเลยหนึ่ง
ผมห่วงอยู่ตู้เดียวอย่างอื่นไม่ห่วงเลย
สอง เพราะว่ามันอันนี้เราอยู่ดึกอยู่แต่กลัวเรานอนล่ะ
อืม
โอ้ยคือไม่ได้จบอยู่เดี๋ยวต่อกัน นี่ครับ มาดูยามค่ำคืนก่อน
ทำคลิปดีกว่าอนุญาตนะ
มีอะไรบ้าง
อะไรเนี่ย
โอ้ โอ้ไอ้ดมยาน
เมื่อเช้าเลย
มันโถลูกแล้วไม่ให้มัน
ไอ้ดมยาน
เมื่อเช้าป้าดาน่ะมาถู
อืม
ค่อยมาแต่งกันต่อนะครับนะ
เวลาถูทีไรพวกนี้ชอบวิ่งมาเล่นลอยเลยไม่เสร็จสักที
มามา
ถูแปดรอบเก้ารอบสวัสดีค่ะนะคะสวัสดีจ้ายินดีต้อนรับนะคะสวัสดีค่ะ
ปิ๊บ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 มานี่มา อะไรเล็กมา
จะมีงานบวงสรวง นะคะสนับสนุนสายลุงพลป้าแตนนะคะ
มันเป็นเมนแล้วนะ
อ่านะคะ
เหรอ
มีงานบวงสรวงจะมี
อืม
อ้าว
บ้านเช่า
เขาเขาอันนี้ให้ไหมเขาฉีดยาคุมให้ไหม
ถูกๆไหมอยากจะไปอยู่สัก
เมย์บอกว่าเดี๋ยวจะพาไปฉีดให้รถ
เดือนเพื่อที่จะเก็บ
อ่าไปฉีดเลย
มาก่อน
เห็ดบ้างนะคะ
หนึ่ง
โอ้บ้านเช่าต้องหาดูก่อนนะคะนะคะสาวปานสวัสดีค่ะนะคะ
ต้องต้องต้อง
คุณสุเทพสาวปานก็ยังไม่รู้เหมือนกันเป็นในพื้นที่นะ
ฉีด ฉีดยาให้แล้วก็
ต้องถามป้าไทยบ้าน
ทำหมันเพราะว่า
ฮะปัจจุบันไม่ใช่คนพื้นที่
เอา
ไม่รู้นะคะก็ปักหมุดเลยอันนี้เอานะ
อืมไม่ถามหลังหลังบวงสรวงจะมีบ้านเช่าไหม
บ้านบ้านเช่า
หลังบวงสรวงหลังเลยเหรอหลังได้ได้ได้หลังได้
อืมหลังบวงสรวง ต้องหาเนาะต้องหานะ เราจะมาอยู่สักเดือนหนึ่ง
คืนนอน
นี่แหละ
คืนนอนดึกครับ
ถ้าหลังบวงสรวงแล้วก็จะว่าง
ใช่
แต่ว่าอ่าย่าก็เช่นกัน ไม่รู้เหมือนกันอ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะย่าก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะค่ะเจอกันคลิปใหม่
อ๋อ
สำหรับคลิปนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่เห็นหัวเลยหันนี่ก็ไม่เห็น
ทุกอย่างโอเคครับ ลาดตระเวนยามค่ำคืนก็มาเจอแต่สาวๆนะครับ
ปออนถึงหรือยัง ถึงแล้ว
ค่ะคุณเรืองฤทธิ์สวัสดี
ของ
เจอสี่สาว
จ้านะคะ
หนูเหรอคะ
นั่งขึ้นกันเลย
อ่า
คิดว่ายังค่ะหนึ่ง
ทำไมไม่เห็นตัวเจ้าของไม่เห็นใครอ่ะเห็นนี่เหรออ๋อถ่ายคลิปอย่างนี้นี่
ค่ะ
พี่หยงสวัสดีจ้าคุณเรืองฤทธิ์สวัสดีจ้านะคะ
เห็นพี่นั่นแหละ เห็น
เรามาดูสี่สาว
เห็น
ไม่รู้ทำอะไรกัน
สี่สาวสว
เห็น
เมื่อไหร่แอดใจจะอ่านไลน์ให้หน่อย
นะครับ นำทีมโดยย่าอาชีอีกแล้วครับท่าน
ทีมกกอก
สวัสดีค่ะ
อื้อหือ
สวัสดี
ค่ะ
ผมไม่อยากอยู่ใกล้เลยผมกลัวมดขึ้น
ค่ะ อย่างเงี้ย
อืม
ว่าแล้ว อ่ะ
เออ
อยู่กกอกนี่ก็แบบ
โอ้พี่ติ๊กกี้สวัสดีปี
มดจะขึ้น
โอ้ยเนาะ
ใหม่ค่ะพี่ติ๊กกี้นะคะก็ทักทายเข้ามานะคะสวัสดีปีใหม่นะคะที่เข้ามาในช่องของสาวปานนะคะค่ะขอให้พี่ติ๊ก
อืม
ดูข้าวดูฟองกันนะครับ
กี้เจริญรุ่งเรืองสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะในปีนี้และตลอดไปนะคะเป็นยังไงบ้างคะสุขภาพร่างกาย
ต้นไม้เยอะนะครับต้นไม้เยอะมาก
พี่ติ๊กกี้เข้ามาย่าย่าไม่ไรเข้ามาในช่องสาว
ก็
อ่า
ปานแล้วนะคะ
ต้นไม้เนี่ยใช้
ค่ะ
สวัสดี
เวลา
ติ๊ก
ปีใหม่
ลดนะครับ
กี้
ค่ะสาวปานนะคะจ้า
ห้า
จ้
นะคะ
ชั่วโมง
า
ค่ะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะนะคะปี
นะครับห้าชั่วโมง
อ่า
ทำไมมันถึง
นี้ก็
จ้า
ห้าชั่วโมงเพราะว่า
ปลอดโรคปลอดภัยสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะ
จำนวนต้นไม้มันเยอะเกินปริมาณ นะครับทำให้
เออไหนหนังยางวะออน
คะ ค่ะ
เอ่อ
มี
นะคะ
การดูแลมัน
แค่นี้เหรอหนังยาง
ก็ช่วย
มันไม่
มามา
กันมัดธูป
ค่อยทั่วถึงแล้ว
เยอะแยะเอาเลย
นะคะ
มันเกิด
ค่ะนะคะช่วยกัน
นางยัง
การแห้ง
มัดธูปนะคะ จ้ะนะคะขอบคุณนะคะ
อ่ะ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น
นี่
ผมจะให้ดู
ดูองค์ปู่นะคะแล้วก็ดูย่าอาชิด้วยนะคะ
ต้นไม้งาช้างเห็นไหมครับใบมันเริ่ม
Happy
มา
เปลี่ยนสีเหลือง
New Year นะคะ
เห็นไหมครับมันเริ่มผุลง
มาเข้าเวรบ่อยมาเรามา
เพราะว่าน้ำมันไม่พอ
มา มาเป็นยาม
ต้นช้อนเงินช้อนทอง
คุณออโต้นะคะสวัสดีจ้านะคะ
ถ้าน้ำมันถึงมันจะเป็นสีเขียวเขียวมรกตเลย
อืม
ใบมันเหลือง
ทีมสวทีมสว
น้ำมันไม่ถึง
มาทำอะไรกัน
นะครับ
ทีมสวว่า
ทีมสวมาทำอะไรกัน
คืออยากรบกวน เอฟซี นะ นะครับ คือต้นไม้มันลงอ่ะมันสวยงามแต่ถ้ามันลงเยอะเกินไปอ่ะ
นี่นะคะ มานะคะมาช่วยกันมัดที่นะมัดธูป
คือหนึ่งการดูแลของยูทูบเบอร์เนี่ยเขาจะดูแลไม่ไม่ทั่วถึงเพราะว่า คนน้ำอ่ะน้ำมันจะออกแค่สองก๊อกนะครับมีก๊อกโซนองค์ปู่กับก๊อกสวนของป้า ครับเพราะฉะนั้นมันใช้ใช้ทั้งวันนะครับ
ทีมสว
พอปั๊มได้ไม่ถึงก็ไปปั๊มที่หนึ่งในในระยะไกล นะครับ หลักๆเลยต้นไม้ของป้าก็จะอยู่โซนนี้
เอาไปมานี่
แต่วันนี้คนอยู่เยอะนะ
โซนนี้เป็นโซนหลัก
อืม
นะครับ
แม่เอาพวกคุณจะมาไม่ใช่
คนอยู่ตรงนั้นเยอะนะ หึ
นี่
แม่ก็ครู
ใครนะ
เออ
แม่เอา
ถ้า เอฟ ซี เข้ามาจะเห็น
อ๋อนึกว่าแมงทับพลู
นะครับ
ว่าอะไรนะ
ที่ว่าเป็นแมงตะพูแมงตะพูจะมาทำไม
ต้นไม้จะใช้รดน้ำจำนวน จำนวนเยอะทั้งวัน
อืม
ค่ะคุณออโต้นะคะสวัสดีจ้านะคะ
แล้วตอนค่ำคืนและยังมีโซนข้างหน้าอีกนะโซนข้างหน้า
มามาทักทายเข้ามาหาสปานนะคะ
อย่างปกติพ่อพ่อนิ่มเนี่ยจะตื่นแต่เช้า
ค่ะ คุณหลานย่านะคะสวัสดีจ้านะคะสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะคะ
ขึ้นมารดน้ำต้นไม้ในโซน ขององค์ปู่กับด้านหน้า
ค่ะนะคะ
หลังโซนนี้ก็เป็นของแม่น้ำนี่ดูแล นะครับ และยังมีดาวเรืองอยู่แถวขอบสระ
ลมกำลังเข้ามาเนาะแม่เนาะ
อืมลงมาแล้ว
อีกนะ
ลม
พัด
มันมีดาว
วีวี
ลมมา
เรืองอยู่ขอบ
ล่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ดาวเรืองอยู่แถวขอบสระหนึ่ง สวนดอกไม้ ดอกไม้ เออ
เอ้า
รอบ
อ่าอ่า
เฮ้ยเฮ้ย
คือกัดลูกบัดนี้อีหล่าโอ๊ยเนา
อย่าหยอกกันน่ะอย่าไป ลูกง่วนกินนม
เฮ้ย
ะ
เขาเขาจะ
ปัญหาคือ
ให้ลูกออกนมแล้ว
ใจไม่ดีใช่ไหม
คือ
ลูกไปกวนใช่ไหม
เขาพยายามที่จะให้ลูกออกนม
โซนหน้างาน
ฮะ
นะครับ
คือพยายามที่ไม่ให้ลูกรัก
ใจคอไม่ดีใช่ไหม
นะครับโซนห้องน้ำนี่ก็จะเป็น
นี
แม่ที่บ้าน่
ลูกน้อยก็อยากกินนมก็ให้ลูกกินแล้วก็แล้ว
ล้างห้องน้ำแล้วก็ดูแลต้นไม้ในโซนนั้น นะครับ
อืม
ก็เลย
เจ้าอะไรนะเจ้าลายบอก
เดี๋ยวผมจะพาเอฟ ซีไปดู
มืออื่นนะคะลำ
ชื่อเพื่อน
นะว่าทำไมผมถึงถึงพูดเรื่องต้นไม้ขึ้นมา
อยู่แต่ ในเอ มืออื่นลำอยู่บ่
อืมไม่หูจักเลย
เห็นไหมครับนี่ มันน้ำมันไม่ถึงแล้วมันจะใบมันเหลืองเห็นไหมครับ
ลำน้ำเพอ
เพราะว่าผมปลูกต้นไม้มาก่อน
บ่
นะครับต้องสองงานผมเลยรู้เรื่อง
ก็ไหนว่าแต่เช้ามีเช้ามีเช้านะคะ
พอทราบรายละเอียดของต้นไม้ ถ้าน้ำมันถึงมันจะไม่
ลำบ่
แม่นได้ยินอัน
แห้ง นะครับ
ไม่ได้ลำคำคำ
เพราะ
ได้ยินเพิ่น
ไม่
ว่า
เว้ากันน่ะนะ
ได้ลำ บ่
จ้ะจ้ะ
ยูทูบอ่ะก็จะดูแล
ได้
คำว่า
ต้นไม้ตลอดทั้งวัน
ได้ยินอัน คุณเสือพาไป
มันเป็นไปได้ยาก เป็นไปได้ยาก
จ้ะนั่นแหละ
ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน
ค่ะนะคะก็ขอบคุณนะคะที่ทักทายเข้ามานะคะ
นี่นะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเดี๋ยวป้าออนก็
เอาหายไปไหนหมดแล้วคนน่ะเข้ามากดให้สับปานได้ได้เหรอ
ขอลงคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ป๊า ดคน เหมือนอยู่ที่กกอกแล้วคนดูสิบสี่สิบห้าคนอย่างเงี้ย
ก็กระลือ